สำหรับที่ชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาที่สอง เจ็ดหกรับส่งผู้โดยสารจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกปลายทางสถานีกรุงเทพครับท่านผู้โดยสารความประสงค์จะเดินทางเข้ากรุงเทพมีตั๋วใช้ในการโดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระรอการโดยสารชานชาลาที่สองครับ ที่นี่สถานีกบินทร์บุรีที่นี่สถานีกบินทร์บุรี ท่านผู้โดยสารความประสงค์จะลงสถานีกบินทร์บุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ผู้โดยสารเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดหกรับส่งผู้โดยสารจากสถานี ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกปลายทางสถานีกรุงเทพครับท่านผู้โดยสารความประสงค์จะเดินทางเข้ากรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการโดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขบวนรถนี้จะรออยู่ขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานี กรุงเทพปลายทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับท่านผู้โดยสารความประสงค์จะเดินทางเข้าไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนำสิ่งของสัมภาระรอการโดยสารชานชาลาที่หนึ่งครับ ท่านผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วใช้ในการโดยสารติดต่อซื้อตั๋วโดยสารที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วครับ ที่สถานีกบินทร์บุรีที่สถานีกบินทร์บุรี ท่านผู้โดยสารความประสงค์จะลงสถานีกบินทร์บุรีโปรดออกจากรถไฟสัมภาระที่ติดตัวมาในขบวนนี้นะครับ ขบวนตนี้ เมื่อออกจากสถานีกบินทร์บุรีไปแล้วมาส่งผู้โดยสาร ก็จะรถขบวนเก่าสถานีหนองสังเริ่มที่สถานีตลาดปลายทางสถานี ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับ